สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ชมช่อง Naraart ทาง YouTube วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วครับ วันนี้เป็นคลิปพิเศษครับ คลิปที่ผมจะมานำเสนอผลงานของอาจารย์จักรพันธ์โปษยกฤต ที่ผมชื่นชอบผลงานของท่านเป็นการส่วนตัว นับว่าท่านเป็นศิลปินที่เขียนงาน portrait หรืองานภาพเหมือน เป็นแรงบันดาลใจในการเขียนภาพของผมเลยทีเดียวครับ ก็การเขียนภาพของท่านสีจะออกเป็น สีหวานนะครับ หวานแต่ดูแต่ดูไม่เลี่ยนนะครับ หวานแต่มีสีคู่ตรงข้าม การใช้สีที่ตัดกันสวยงาม ผมว่าสโตรกของอทีแปลงหรือว่าสีของท่านเนี่ยเป็นเอกลักษณ์มากๆ ก็ผลงานของท่านตั้งแต่อดีตจนปัจจุบัน แต่ปัจจุบันท่านก็ สุขภาพไม่ค่อยดีก็ไม่ได้มีผลงานออกมาแล้ว ก็ผลงานที่ผมจะนำเสนอก็ประมาณ สิบถึงยี่สิบ ปีที่แล้ว หรือว่าย้อนไปอีกครับ ก็ เป็นผลงานที่ดูมีคุณค่า คืองานดูมีพลังครับทำยังไงการเขียนภาพหวานแล้วก็ ดูมีพลังมันก็ มันก็ยากอยู่เหมือนกันนะครับ ผมเป็นอ่าศิลปผม นับว่าผมเป็นผมไม่ได้ถือว่าผมเป็นอ่าศิลปินนะครับ ผมเป็นช่างวาดภาพ แต่อาจารย์จักรพันธ์นี่ก็คือเป็นทั้งช่างวาดทั้งอ่าทั้งศิลปินนะครับ ศิลปินที่ สร้างสรรค์ผลงานออกมาในงานจิตรกรรมไทยหรือว่างานเป็นงานสากล ก็ ค่อนข้างจะผลงานค่อนข้างจะ ก็เป็นสากลก็ว่าได้ครับ เพราะว่า การเขียนอนาโตมีของคนหรือว่าเขียนภาพบุคคลก็ไม่เป็นรองชาติไหนๆครับ ก็คือท่านเขียนงานก็คือเป็นส่วนมากจะเขียน เป็นผู้หญิงเป็นนางรำอะไรอย่างเงี้ยก็เขียนออกมาก็ค่อนข้างจะอย่างพวกผมชอบเป็นพิเศษก็คือการเขียนมือครับ มือผู้หญิงที่เป็นนางรำที่เป็นนิ้วเรียว มือที่มีความเรียว แล้วก็มือผู้ชายหรือว่ากล้ามเนื้อต่างๆ ก็เขียนออกมาก็ครบสมบูรณ์นะครับ ก็ยากอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ไปชมกันเลยครับว่า ผมจะวิเคราะห์ผลงานท่านออกมาในลักษณะยังไงไปชมกันเลยครับ ก็ วันนี้ผมก็ห้องก็ค่อนข้างจะเก็บเสียงดีหน่อย ก็ ก็ วันนี้ก็จะมานำเสนอเป็นมือถือนะครับ ก็คือมือถือนี่เราสามารถที่จะ ภาพที่ผมได้มานี้ก็ ส่วนมากได้มาจาก Pinterest นะครับ ก็ไปค้นเอา ก็ได้ภาพมาค่อนข้างจะมีความคมชัด ก็จะเลือกรูปที่มีความคมชัดมาครับ ก็ เป็นมือถือครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูแล้วก็ไปชมกันเลยครับ ว่าผมจะวิเคราะห์งานของอาจารย์ท่านออกมาเป็นยังไง ไปชมกันเลยครับ ก็มาชมรูปนี้กันเลยครับ เป็นรูปของนางรำกำลังแต่งองค์ทรงเครื่องนะครับ ก็เป็นผู้หญิง สังเกตว่าใบหน้าของอาจารย์ที่วาดออกมา หน้าแทบจะเหมือนกันทุกคนเลยนะครับ ก็คือนางรำนี่หน้าหน้าเหมือนว่าอย่างกับคนเดียวกันเลยครับ เนี่ยครับ เขียนคนทุกคนนี่หน้าออกมาเหมือนกันหมดเลย ก็ไม่ได้แตกต่างอะไร ก็ไม่ว่ากันนะครับ ก็คือ งานเขียนบางทีมันไม่จำเป็นต้อง ไม่จำเป็นต้องแยก ให้หน้าไม่เหมือนกันนะครับ มีหลายคนที่วิจารณ์อาจารย์จักรพันธ์ว่าเขียนงานแล้วหน้าทุกหน้าออกมาเหมือนกันหมด ผมก็ว่าอย่างนั้นนะครับ แต่ผมก็ไม่ติดใจอะไร แต่ผมติดใจเรื่อง ผลงานของท่านมากกว่า การใช้สี การใช้สีหรือทีแปลง ผมว่าค่อนข้างจะมีพลังนะครับ สังเกตว่า ท่านจะใช้ รองพื้นเป็นสีเขียวก่อนนะครับ พวกใบหน้าเนี่ย ใบหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ เนี่ยครับ มีสีเขียวเนี่ยครับ เนี่ยครับ มี light green นะครับ สีที่เป็นเขียวของแสงเนี่ย ที่อยู่บริเวณเนี่ยครับ เนี่ย ก็จะมีสีเขียว แล้วก็จะใช้โทนสีชมพูครับ สีชมพูที่อยู่ในแก้มเนี่ย ก็จะเป็น น่าจะเป็นของอ่าคริมสันนะครับ ที่ผสมขาวออกมาแล้วก็จะได้สีตัวนี้ครับ ทั้งปากทั้งอะไรครับ ก็มีสีแดงไวโอเลตด้วยนะครับ ใบหน้านี้ก็จะมีสีแดงไวโอเลตพวกปากพวกอะไรเนี่ย เดี๋ยวผมให้ดูว่าเส้นผมใช้สีอะไร ผมของท่านส่วนมากจะที่เป็นไฮไลท์ ก็จะเป็นโคบอลต์นะครับ โคบอลต์ก็คือสีน้ำเงินอมม่วงครับ สีโคบอลต์ท่านจะใช้ พวกไฮไลท์ของเส้นผมอยู่นะครับ นะครับ มาดูทีแปลงกันว่าใช้ทีแปลง เดี๋ยวให้ดู background ก่อนว่าทีแปลงเป็นยังไง ก็จะมีความมั่นใจมากเลยครับ งานนี้เป็นงานช่วงกลางๆนะครับ ของอายุของท่านนะครับ เนี่ยครับ สังเกตว่า ปากของผู้หญิงเนี่ย ยังกับคนเดียวกันเลยครับ <laughs> ยังกับคนเดียวกัน พวกเปลือกตาพวกอะไรนี่ก็จะใช้โทนสีม่วงนะครับ สีม่วงแล้วก็สีเงินสีน้ำเงิน ที่มีอุลตรามารีนผสมเข้าไปครับเนี่ยครับ ก็จะมีโคบอลต์ที่อยู่ ที่เป็นอายแชโดว์ที่ทาขอบตาอยู่เนี่ยครับ ก็จะมีสีโคบอลต์สังเกตว่า คิ้ว คิ้วของผู้หญิงนี่ก็ อาจจะมีสีเขียว ท่านก็จะใช้สีเขียว sap green นะครับ ก็จะมีสีเขียว sap green อยู่ ก็ ภาพนี้ใช้ก็คือเน้นแสงกับเงาครับ ก็มีแสงเงาที่ค่อนข้างจะ ชัดเจน ก็คล้ายๆกับงานฝรั่งนะครับ ผมผมว่าท่านน่าจะมีแรงบันดาลใจอ่าบันดาลใจ ผมว่าสีคล้ายๆกับโมเน่เหมือนกันนะ สีของอาจารย์จักรพันธ์ที่เขียนออกมา ก็คือเขียนออกมาสีหวานแต่ว่าหวานแล้วไม่เลี่ยนนะครับ หวานแล้วดูมีพลังก็ยากเหมือนกันนะครับ มีศิลปินหลายคนที่อยากจะเรียนแบบอยากอยากจะเรียนแบบอาจารย์จักรพันธ์เนี่ยก็ ผมว่ายังไงก็ไม่ถึงอาจารย์จักรพันธ์นะ ผมว่าสี การการอ่า ทีแปลงหรือว่าสี ผมว่าสีมันมันมันไปด้วยกันได้ดีเลยทีเดียวไม่มีอะไรที่ขัดแย้งกันเลย ก็คือ สีมันดู smooth อะครับ ก็คือมาจากตัวของท่านจริงๆ ไม่ได้ไป อ่าไม่ได้ไปว่า ก็คือ จากตัวตนจริงๆอะครับ สังเกตจาก การเขียนมือการเขียน นิ้วมือนี่ผมชื่นชอบมากเลยครับ การเขียนนิ้วมือของอาจารย์ จักรพันธ์เนี่ย นิ้วนางรำนี่ก็จะเรียว เนี่ยครับ ส่วนพวกที่เป็นเครื่องประดับเนี่ย ผมเคยก๊อปปี้นะก๊อปปี้งานของอาจารย์จักรพันธ์เนี่ย ก็ไม่ใช่ว่าง่ายๆครับ ก็ท่านท่านเป็นคนทำหุ่นกระบอกก็จะเข้าใจดีว่า เพชรพลอยที่ ใส่ลงไปมันเป็นยังไง แสงเงาต่างๆ หรือว่าสีของเพชรของพลอย หรือว่าสีของผ้าต่างๆ ที่เป็นผ้าไทย เนี่ยครับ ชุดไทยที่นุ่ง กันเนี่ยครับ ทั้งชฎาอะไรต่างๆ ท่านจะมีความเข้าใจดี คนที่ไม่ไม่คลุกคลีอยู่กับพวกนี้ก็จะไม่มีความเข้าใจท่านท่านก็เป็นคนที่เก่งเรื่องงานไทยด้วย แล้วก็สากลด้วย ก็ครบเลยทีเดียวครับ เป็นบุคคลที่ ผมว่าบุคคล หนึ่งเดียวในโลกเหมือนกันนะ อาจารย์จักรพันธ์เนี่ย เนี่ยครับ สีม่วง การใช้สีม่วง สีม่วง ตัดกับสีเหลืองนะครับ ตัด ตัดกับสีเหลืองก็เป็นสีคู่ตรงข้ามที่ สีเหลืองที่ใช้ก็มีสีเหลืองอ่อนเหลืองเข้มครับ เนี่ยครับ หน้าก็จะมีสี ที่เป็นสีออก อ่าที่มี แสงที่มีความเป็นสีฟ้าอยู่นิดๆนะครับ ก็สีสันที่ ดูแล้วมันหวานแต่ว่าหวานไม่เลี่ยนนะครับ สุดยอดเลยนะผมว่านะ พวกผ้าก็เขียนงานไทยแบบเป็นทีแปลงอ่ะ ก็ไม่ใช่ธรรมดานะครับ งานไทยส่วนมากเขาจะเขียนแบบเรียบร้อยเรียบร้อยแต่อาจารย์จักรพันธ์นี่เล่นเป็นทีแปลงออกมาเลยแล้วก็ดูภาพมีความเคลื่อนไหวผมว่าก็เป็นบุคคลที่ไม่ธรรมดาเลยครับ ก็ไปชมรูปต่อไปเลยงานชิ้นนี้ก็ย้อนมาหน่อย ก็คือเก่ากว่าเยอะเลยครับ ก็เป็นผลงานชิ้นเก่าๆของท่านที่ ที่ได้เขียนไว้ครับภาพพวกนี้เป็นภาพที่ขนาดไม่ใหญ่มากนะครับ อ่าเป็นเป็นภาพที่ขนาดเล็กอะครับ ก็เขียนส่วนมากก็จะเล็กกว่า เอ สี่ ก็มีหรือว่า เอ สี่ ก็มี คล้ายๆกับงานของอาจารย์จักรพันธ์นี่มันเป็นงานของ อ่าสามารถที่จะเอาไปทำเป็นปกหนังสือได้เป็นงานคล้ายๆงานประกอบภาพประกอบ แต่ว่า ก็สามารถที่จะเป็นงานผลงานที่เป็นผลงานภาพเขียนจริงๆได้ครับ เนี่ยครับ เล็กแต่ดูมีพลังผมว่าก็ยากเหมือนกันนะ แบ็กกราวด์ข้างหลังนี่ก็จะใช้ ก็จะลง จะลงเป็นอ่า under painting เป็นอ่าสีน้ำตาลก่อนนะครับรองพื้น เป็นสีน้ำตาลแล้วก็ ก็ ก็คือลงลงเที่ยวแรกก็คือ อ่าวางเป็น วางเป็นสีน้ำตาล drawing under painting ขึ้นมาก่อนแล้วค่อยๆก็ทับสีขึ้นมาครับ เนี่ยครับ สังเกตว่าหน้าผู้หญิงจะยิ้มแบบพริ้ม สังเกตว่าใบหน้าก็จะเหมือนกันทุกคนนะครับอย่างกับแฝด ก็เรียกว่าแฝดสามได้เลยนะครับ เนี่ยครับ ก็การใช้สีผมว่า สีมีความเป็นเอกลักษณ์นะ อย่าง พวกเพชรพวกพลอยนี่ก็ เขียนออกมาแบบ ก็คือเขียนเป็นธรรมชาติมากเขียนไม่ได้ไปฝืน ก็คือ ทีแปลงนี่ก็คือไม่ได้ไปฝืนเลยครับก็คือปล่อยไปตามอารมณ์เลยนะ ก็มีหลายคนที่เขียนพยายามจะจะเขียนให้เหมือนอาจารย์จักรพันธ์แต่ผมว่ามันเขียนเหมือนฝืนๆแต่ของแกนี่มันมันมันไปแบบเป็นธรรมชาติจริงๆครับ ดูสิครับสีเขียวสีเขียวตรงเนี้ยตัดกับสีแดงครับเนี่ย เนี่ย ตัดกับสีแดงก็ทำให้รูปภาพดูมีพลังขึ้นมาครับ สีแดงตรงนี้ก็ อ่าน่าจะเป็นแคดเมียมอ่ะ cadmium red นะนะ cadmium red ที่ผมใช้อยู่เป็นประจำครับ เนี่ยครับ ก็ไปชมภาพอื่นกันเลยครับว่ามาชมภาพนี้ครับภาพนี้ก็เป็นภาพนางรำ นี่ครับ เดี๋ยวซูมดู เนี่ยการการมอง ก็งาน งานมันไม่ใช่ว่ามันเป็นภาพเหมือนจริงนะครับ มันเป็นคล้ายๆกับ งานงานที่เป็นงานสร้างสรรค์ขึ้นมาคล้ายๆกับถ้าเปรียบกับงานของ อ่างานที่เป็นงานของ ศิลปินต่างประเทศยุคเก่าๆก็คล้ายๆกับพวกงานของโกแกงอะครับ โกแกงก็คือสร้างสรรค์ขึ้นมา อีก step สร้างสรรค์ขึ้นมา แต่ว่าโกแกงก็ค่อนข้างจะจะหลุดไปมาก แต่อาจารย์จักรพันธ์เนี่ยสร้างสรรค์แต่ว่าไม่หลุดนะครับ สร้างสรรค์แต่ว่าโครงหน้าต่างๆเนี่ยพวกมือพวกอนาโตมีเนี่ย ก็ไม่มีคำว่าหลุดนะครับ ก็คือท่านได้เป็น ก็คือศึกษามาอย่างดีนะ เนี่ยครับพวกมือพวกไม้เรียวเป็นธรรมชาติจริงๆ เนี่ยครับ มือนิ้วนี่อย่างกระเหลามาเลยครับ นางรำแต่แต่ละคนเนี่ยครับ เนี่ยครับสังเกตพวกเพชรพวกพลอยก็ผมเคยก๊อปปี้นะก๊อปปี้ยากมาก การเขียนเพชรพลอยนี่ ก็เขียน ก็เขียนน้ำหนักขึ้นมาก่อนนะ ค่อยๆ แตะแสงขึ้นมาครับ ไม่ใช่ว่าไปแตะแตะ คล้ายๆไม่ใช่ว่าแตะตรงนู้นตรงนี้เลย ก็คือเขียนเป็นรูปทรงขึ้นมาก่อน แล้วค่อยๆคัดแสงขึ้นมาครับ เนี่ยครับ เนี่ยสังเกตว่าสีม่วงตรงนี้นะ ก็จะมีพวกสีม่วงไวโอเลตแล้วก็สีอุลตรามารีน แล้วก็มี โคบอลต์โคบอลต์สีน้ำเงินนะนะ ก็จะอยู่ในนี้ของรูปของท่านนะนะ เนี่ยครับ คล้ายๆกับเขียนสีบางๆอะครับ เขียนสีบางๆ งานเขียนของอาจารย์จักรพันธ์คล้ายๆกับท่านเขียนเป็นคนที่เขียนงาน สีน้ำเขียนก็เขียนได้ดีมาก เขียนสีน้ำมันก็เขียนได้ดีมากครับ ก็ส่วนที่เป็น เดี๋ยวสังเกตเห็นพื้นพื้นผิวก็ยังเห็นพื้นผิวของผ้าใบอยู่นะ ก็คือบาง ส่วนที่บางก็บาง ส่วนที่มีความหนาก็คือมีความหนา เนี่ย ส่วนที่เป็นพวก ผ้าพวกอะไรก็จะ มีความสีที่เห็นเนื้อสีขึ้นมา มีความหนาขึ้นมาครับ ส่วนที่ควรจะหนาก็หนา ส่วนที่ควรจะบางก็บาง เนี่ยครับ ก็เป็นงาน สุดยอดผลงานเลยทีเดียว สีสัน เดี๋ยวไปดูรูปอีกต่อไป ผลงานชิ้นนี้ก็จะเป็นผลงานยุคที่เป็นยุคเก่าๆครับ ก็ทีแปลงก็ยังไม่ได้ออกเยอะมาก อย่างภาพของทศกัณฐ์เนี่ยครับ ก็ โทนสีก็จะเป็นโทนสี นี่เป็นบรรยากาศ ก็คือภาพนี่ สีนี่เป็นเป็นเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันจริงๆนะครับ ไม่มีความขัดแย้งเลย เขาเรียกว่าการใช้สีนี่ นี่ครับ อย่างกับเป็นโมโนโครมก็ว่าได้ก็คือเป็น อันหนึ่งอันเดียวกันนะครับ เนี่ย ก็คือไม่มีความขัดแย้ง ก็คือเป็นไป ตามธรรมชาติเลย สีนี่ดูไม่ขัดแย้งเลยครับ เนี่ยครับ ท่าทางต่างๆก็ มันออกมาจากตัวของท่านจริงๆครับ รูปนี้จะเขียน เวลารองพื้นก็จะรองเป็น อ่า อ่า under painting เป็นสีน้ำตาลขึ้นมาก่อน ค่อยๆคัดขึ้นมาครับ เนี่ยครับ สีนี่มีความบาง บางทีท่านก็ใช้เหมือนว่าใช้เกรียงไปขูด ขูดได้เห็นเนื้อผ้าใบเหมือนกันนะ แต่ส่วนที่หนาบางทีก็การสะกิดแสงขึ้นมาก็จะมีสีที่มีความหนาขึ้นมาครับ ผมก็ทำคลิปตามมีตามเกิดของผมนะ ไม่ใช่ว่าคนทำคลิปแบบมืออาชีพ ผมเป็นคนเขียนภาพแต่อยากจะนำเสนอ อ่า นำเสนอว่าการเขียนภาพเป็นยังไง ผลงานของอาจารย์เป็นยังไง หรือว่าผลงานของผมเอง การถ่ายคลิปการอะไร ผมก็ไม่ได้แบบ อ่า ช่ำชองในการทำคลิป แต่ผมก็พยายามที่จะทำให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ ครับ ไปชมรูปถัดไปกันเลย ก็มาชมภาพนี้กันเลยครับ เป็นภาพ นางรำที่มีจำนวนเยอะ กำลังแต่งองค์ทรงเครื่องกันอยู่นะครับ เนี่ยครับ เหมือนการเขียนภาพของท่านเหมือนว่า ก็คือท่านเนี่ยไม่ได้ไปเอาภาพของคนอื่นมาเขียนนะ ก็คือท่าน จัดนางแบบของท่านขึ้นมาเองอะครับ ก็คือนางแบบแต่ละคนก็คือ ก็คือ เป็นนางแบบของส่วนตัวของท่านที่ จัดองค์ทรงเครื่องมาครับ เหมือนว่าท่านไปอยู่ที่นั่นแล้วก็ไปเก็บภาพมา เลยจริงๆ เก็บภาพมาเองอะครับ บางทีผมเขียนภาพผมก็บางทีก็ไปหาเอาภาพจาก Pinterest มั่ง จาก Google มั่งอะไรอย่างเงี้ย ก็ เอามาเขียนเลือกภาพที่สวยๆ แต่ศิลปินเวลาเขาทำงานเขาก็จะมี การ อ่า การ การจัดหาภาพของเขาเองอะครับ ก็คือหานางแบบหาอะไรของเขา ก็คือมีการ อ่า มีการเตรียมงาน มีการตะเตรียมงานต่างๆอะครับ กว่าจะได้นางแบบมา แล้วกว่าจะแต่งตัว กว่าจะจัด อ่า จัดฉาก จัดแสง จัดเงาเนี่ย เขาก็มีสเต็ปของเขาอะครับ ก็ไม่เหมือนผมนะ ก็ไปเจอภาพไหนสวยๆ ก็ผมก็ไปหยิบมาวาด แต่เวลาผมวาดผมก็ใช้สีที่เป็น เอกลักษณ์ของผมเองแล้วก็มีแต่งเติมมั่ง ก็เขาไม่ว่าหรอกครับ นำภาพมาเขียน ภาพจาก Pinterest หรือภาพอะไรนำมาเขียนแล้วก็สร้างสรรค์ไม่ใช่ว่านำภาพของเขาไป ไปก๊อปปี้ไปปริ้นแล้วก็ไป ใส่กรอบขายอย่างนั้นมันผิดแต่ว่าถ้าเรานำมาวาดไม่ผิดหรอกครับแต่อาจารย์จักรพันธ์นี้ก็ ท่านก็หานางแบบของท่านเอง ก็ท่านเป็นคนทำหุ่นกระบอกก็จะมีความเข้าใจเรื่องพวกนี้ครับ เนี่ยสีตรงนี้เป็นสี ที่เป็นอุลตรามารีนนะครับ เนี่ย สี ฟ้าตรงนี้สีเขียวก็ส่วนมากสีเขียวที่มีความฉ่ำก็จะใช้สีเขียวของสีเขียววิริเดียนนะครับ เนี่ยก็จะอยู่รวมกันกับพวกสีม่วง สีม่วงของไวโอเลตหรือว่าโคบอลต์ที่อยู่ในผมเนี่ยครับ ก็จะทำให้ภาพสีที่มันมีการตัดกันออกมาแล้วมันก็ ดูไม่เลี่ยน ก็ เนี่ยครับอย่างกับสีของโมเน่เลยนะผมว่า อาจารย์จักรพันธ์นี่ก็ น่าจะมีแรงบันดาลใจจาก จากโมเน่อยู่เหมือนกันที่ โมเน่ก็เป็นศิลปิน Impressionist ที่ ที่ ทำให้โลกต้องจดจดจำครับก็คือการใช้สีที่มีความสวยงามแล้วก็มีทีแปลงที่ ที่เป็นคนที่ เป็นกลุ่ม Impressionist ที่สีสันที่มีความสวยงามครับ นะครับ ก็ไปครับก็มามาชมภาพนี้กันเลยครับ ผมชอบมากเลยครับส่วนตัวผมภาพนี้ก็คือ เนี่ยใบหน้ามีชีวิตมากเลย เนี่ยครับเป็นผู้หญิงที่ มีความหวานมาก เนี่ยครับมุมปาก ตาก็มีความกลมโตนะ ตามีความโตการเหลือบการมองอะไรนี้ อ่ะพริ้มพลายเป็นผู้หญิงอย่างกับนางฟ้านะนางแบบของท่านที่ เลือกมาเขียนก็ อย่างกับลงมาจากสวรรค์เลยทีเดียว เนี่ยครับสังเกตตรงแก้มเนี่ยครับ แก้มก็จะเป็นสีชมพู สีชมพูพวกนี้ก็จะ ผสมขาวกับสีแดงไวโอเลตเอ้ยสีแดง เป็นสีแดงของแคดเมียมนะครับแคดเมียมผสมออกมาก็ จะเป็นสีแดงจะเป็นสีชมพูที่มีความสวยงามนะ เนี่ยสีเขียวที่อยู่ตรงนี้ก็ สีเขียวเป็น green light light green เนี่ยครับ green light แล้วก็ เปลือกตาที่ทาอยู่นี่ก็เป็น สีม่วง สีโคบอลต์นะครับเป็นสีของโคบอลต์น้ำเงินอมม่วงแล้วก็มี ผสมกับสีชมพูเข้าไปก็จะได้สีที่มีความ เป็นเปลือกตาที่ทาทาอายแชโดว์ครับเขาเรียกอายแชโดว์ที่ทาครับ นะครับคิ้วสังเกตว่าตรงคิ้วนี่ก็จะมีสีเขียวรองพื้นไปก่อนนะครับเป็นสีเขียว บางทีสีเขียว sap green นี่ก็จะใช้อยู่ที่พวกนี้ครับ หัวคิ้วเนี่ยครับ หรืออาจอาจจะผมอาจจะวิเคราะห์ผิดก็ได้นะ เนี่ยแต่ผมในผมผมเห็นออกมามันเป็นสีตัวนี้จริงๆอะครับ สังเกตว่าแสงที่กระทบใบหน้านี้ก็จะมีความชัดเจน อาจจะจะมีความจัดเลยครับ เนี่ยอย่างพวกดอกไม้ พวกอะไรเนี่ยก็ งานเขียนของอาจารย์จักรพันธ์ไม่ใช่ว่านุ่มนะครับเป็นมีทีแปลง นะครับ มีทีแปลง นี่ครับพวกเพชรพวกพลอยที่เขียนก็ไม่ใช่ว่าเขียนง่ายๆนะ ผมให้ดูใกล้ๆเนี่ยครับก็เขียนขึ้นมาแบบ เขียนขึ้นมาเป็นรูปทรงไม่ใช่ว่าไปแตะตรงนู้นตรงนี้ก็คือ เนี่ยครับไม่มีมั่วเลยครับงานแต่ละ แต่ละอย่างเนี่ยครับเนี่ยสังเกตการสานการอะไรเงี้ย มันไม่มั่วเลยมีแต่ก็คือมาจากความเข้าใจจริงๆอะครับเนี่ยเส้นพวกเนี้ย เนี่ยอย่างดอกไม้ที่เป็นเพชรพลอยนี่ก็ไม่มั่วเลยแต่ละเส้นมีที่มาที่ไปหมดนะครับ ก็คือนี่แหละเขาเรียกศิลปินที่ มีความเป็นอัจฉริยะ เนี่ยครับผมเห็นหลายคนเขียนพยายามเขียนให้ได้เหมือน อาจารย์จักรพันธ์เนี่ย แต่ผมว่าก็ผมว่ายังไม่ถึงนะ ยังไม่ถึงก็คือการใช้สีการอะไรก็ เนี่ยการใช้สีผมว่า smooth มาก ก็ดู ดูแล้วเป็นธรรมชาติไม่ไปฝืนว่าให้ต้องเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ก็คือไปตามธรรมชาติของท่านนะครับ เนี่ยสีสีมีการตัดกันภาพนี้เป็นภาพที่มีสีสีสวยงามมาก อย่างสีเหลือง สีเหลืองที่เป็นสีแสงนี่มาอยู่กับม่วงเป็นสีคู่ตรงข้าม ก็มันทำให้รูปภาพก็ สีที่หวานแต่ดูไม่ไม่เลี่ยนนะครับ นี่ครับ ส่วนสีแดง นี่ก็มีความชัดเจน เนี่ยสีชมพู ก็เขียวกับแดงก็อยู่ตัดกันในในภาพเดียวกันก็จะทำให้ภาพดูแบบ สีดูไม่เลี่ยนนะครับ ครับ เนี่ยสีพวกนี้มีความ สวยงามสวยงามมาก การใช้สีนี่น่าศึกษาจริงๆครับ แต่ผมเองผมเขียนงานผม ผมไม่เขียนงานสีอย่างเงี้ยนะผมจะเขียนงานสีค่อนข้างจะเหี้ยมเกรียม เพราะว่าถ้าผมมาเขียนสีอย่างนี้มันก็ไม่ใช่ตัวผมนะแต่อาจารย์จักรพันธ์เนี่ยเขียนอย่างนี้ก็เป็นตัวของท่านจริงๆนะครับเป็นตัวตนของท่านที่ท่านใช้สีพวกนี้ครับ นี่ก็จะมีสีตรงนี้เป็นสีฟ้า ฟ้าเซลลูลีน ก็จะใช้อยู่ในภาพนี้อยู่เหมือนกันนะครับเนี่ยส่วนเนี้ยครับ ดูข้อไม้ข้อมือการวางไม้วางมือนี่ก็ ก็ดูดูสวยงาม เนี่ยภาพนี้มีความหวานมากโดยส่วนตัวแล้วผมชอบมาก เนี่ยครับนี่เป็นงาน งานท่านนี่ผมว่า ก็หนึ่งเดียวในโลกนะไม่เหมือนใคร เนี่ยครับเดี๋ยวไปชมนี้เป็นภาพสุดท้ายที่ผมนำเสนอก็ เลือกรูปภาพที่มีทีแปลงที่มีความชัดเจนขึ้นมา เดี๋ยวผมให้ดูว่า นี่ครับทีแปลงมีความชัดเจนขึ้นมานะครับ ดูทีแปลงดูใบหน้าของแต่ละคนเนี่ยยังกับคนเดียวกันเลยนะครับ ดูดิ คนเดียวกันเลยยังกับคนเดียวกัน ผมที่ใช้ก็ ไฮไลท์ที่ใช้ก็จะมีสีที่เป็นสีม่วงไวโอเลตและก็มีโคบอลต์อยู่ในนั้นนะครับที่เป็น สีน้ำเงิน สีน้ำเงินนี่มีอยู่ ที่ใช้ใช้อยู่ผมเห็นมีอยู่สามตัวนะที่ ที่อาจารย์จักรพันธ์มีอยู่ในรูปภาพของอาจารย์จักรพันธ์เนี่ย ก็ จะมีสีน้ำเงินของพัสเซนบูพัสเซนบูแล้วก็ มีโคบอลต์แล้วก็มีอุลตรามารีน เนี่ยครับทีแปลง ทีแปลงผมว่าดูไม่ขัดไม่เขินเลย ดูแบบ เนี่ยครับ ดูแสงที่ข้อมือมีความชัดเจนมาก แสงที่แขนเนี่ยครับ นี่ครับแสงมีความชัดเจน คือ รูปภาพถ้าจะให้มีมิติ น้ำหนักแสงเงาก็คือต้องครบ อันไหนที่เข้มก็คือเข้มสุดสว่างก็คือสว่างสุดนะครับสามารถศึกษาได้จาก ภาพของ ระดับมาปรมาจารย์ได้เลยครับ นะครับ ส่วนเราจะเขียนให้เหมือนให้เหมือนกับอาจารย์คงทำไม่ได้ครับ ก็เอาความรู้ความรู้ของอาจารย์ที่ ได้ถ่ายทอดออกมาแล้วก็เอาไปพัฒนาของเราเองได้ แต่ถ้าจะเขียนให้เหมือนอาจารย์เลยก็คงยากครับ นี่ครับ ผมก็ถ่าย ทำคลิปตามตามมีตามเกิดของผมนะครับ นี่ครับ ใบหน้าหวานสวยงามมาก นะ เนี่ยครับ ก็ เอามาให้ชม เพียงแค่นี้ครับก็คือวิเคราะห์ไม่ใช่วิจารณ์นะครับผมไม่กล้าวิจารณ์แต่มาวิเคราะห์ให้ท่านผู้ชมได้ได้ ได้รับชมว่า แนวทางการเขียนงานของอาจารย์เป็นยังไง ครับ เริ่มจะไม่ชัดแล้ว เริ่มจะเบลอแล้ว <laughs> ครับ ก็จบเพียงแค่นี้ครับ ก็ ขอบคุณครับที่ รับชม อ่า อย่าลืมกดติดตาม ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิป ดีๆต่อไป อ่า ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ